สวัสดีครับ สวัสดีครับ พามาดูรถขุดนะครับ รีวิวรถขุดเป็นตัวคูโบต้านะครับ U55 รุ่น 6 นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้มีความพิเศษก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือตัวที่ขายอยู่ในปัจจุบันของ ศูนย์คูโบต้าทั่วไทยเลยนะครับ ตัวนี้เป็น U55 นะครับ ขนาด 5.5 ตันนะครับ ก็มีใบดันลายหัวเจาะ แล้วก็โซ่นะครับ เราเก็บรายละเอียดเปลี่ยนโซ่ให้ใหม่ทั้งชุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบูชสลักนะฮะ ส่วนสีก็ยังเป็นคงสีเดิมทั้งตัวนะครับ ไม่มีการเก็บสีอะไรทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดต่างๆกันเลยนะครับ ก็ <coughs> โดยรวมแล้วคันนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับ จากศูนย์เลยนะฮะไม่ได้มีการ มันเป็นรถรุ่นใหม่อะครับ ก็รายละเอียดอะไรก็จะไม่ได้เก็บเยอะเหมือน รุ่นเก่าๆนะครับ ก็คือ รูปทรงอะไรก็จะสวยทันสมัยนะครับ มีสปอตไลท์บนหัวเก๋ง2แล้วก็ตรงแขน1นะครับ ก็โดยรวมก็ยังเป็นสีเดิมนะครับ ภายในก็ ยังทันสมัยครับ ตัวนี้รูปทรงสวย ข้างบนเป็นบุผ้า <coughs> มาเรียบร้อยนะครับ ก็เบาะไม่มีขาดเลยนะฮะ ไมล์คันนี้อยู่ 5,000 นะครับ 5,000 รถใหม่อยู่1,745,000 ตอนนี้ผมขายอยู่ 700,000 ปลายๆครับ <coughs> ประหยัดไปได้1 ล้านบาท ก็ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับราคารถป้ายแดง เพราะว่ามันเป็นรถยูทฮะ ก็จะมีจุดติ ตามการใช้งานตามธรรมชาติครับ รถมือสอง จะให้ใหม่กริบเหมือนรถป้ายแดงราคา 1,745,000 คงเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้คือตูดนะครับ ตูดก็สภาพดีฮะคันนี้ เฟรมสวยครับรถไม่ค่อยได้ลงน้ำครับ ใช้ที่แข็ง เนี่ย ใช้ที่แห้งรถไม่ได้ลงน้ำใช้ที่แห้งก็จะสวยๆ เครื่องยนต์ก็ สภาพดีครับ เดิมๆปั๊มไฮดรอลิก อยู่ว่า5รุ่น6ยังใหม่อยู่ครับ เพิ่งมาเป็นมือสองคันแรกเนี่ย เพิ่งเคยได้มาเหมือนกันครับ แล้วก็ โดยรวมผมถือว่าโอเคนะ เพราะว่า มัน น่าจะ ดีอยู่ เพราะว่า เป็นรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่เลย พวก ใบดงใบดันอะไรก็ยังสวยอยู่ รถสภาพดีครับคันนี้ แขนไม่มีร้าวครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลอง ตัวนี้ติดจองแล้วครับ ตัวนี้ติดจองแล้วผมเอามาให้รีวิวเฉยๆครับ ติดจองแล้ว รีวิวให้ลูกค้าได้ดูฮะว่ารถสไตล์ของทางร้านเราเป็นยังไงครับ รถสไตล์ร้านผมเป็นยังไง เอามาให้ดูเพื่อเป็น ตัวอย่างครับ จะได้เผื่อมีลูกค้าที่ชอบ การรีวิวของเรา แล้วก็ชอบไลฟ์สไตล์รถเราครับ รถผมก็เป็นรถคลัตช์ฮะสภาพเดิมๆกริบๆสภาพใกล้เคียงกันทุกคันครับ แต่ราคาไม่เท่ากันสักคัน ต่างกันหมดครับ มันอยู่ที่ทุนมาครับ แล้วก็เก็บรายละเอียด ราคาไม่เท่ากันนะครับ ใช่ สภาพต่างกัน ราคาไม่เท่ากัน รุ่นเดียวกันแต่ราคาไม่เท่ากัน ก็ถ้าใครสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ